โอ้เบิ่งครับคุณครับบาทนี่
เยี่ยมเลยเรารอดเนี่ย ว่าเราเลยเนี่ย
เบิดจะขวดแล้วครับนี่
ว่าเด้นี่
ถอนแล้วอันนั้นมาข้อบ่ครับนั่น
แล้วมาข้อตัวนี้
โอ้
ลำไยป้าลำไยป้าลำไยป้าตัวนี้
มักลำไยอีสาน มวนๆกับอ้ายไส้กับพี่กับน้องครับมาเล่นก็ได้เป็นพี่เป็นน้องกันเด้อครับเด้ออยู่ดีไม่แห้งครับมันหมาน มันหมาน
ลงมาเอาเนี่ยมาเอาบินไปนี่ตู้ลง
เอาเอาเอาเฮียเตี้ยเอา งัวก็ได้ขายแล้วหั่น
เว้ยบ่ทันได้ขายดิ
สายยาเจ้าเบี้ยซุ่มแพ้แม่นบ่
เว้ยบ่แม่นสายยาแล้วแม่นอีหลี
มันถามผู้ถามผมมาแล้ว
เตี้ยซุ่มแพ้บ่เขาห้อง
งานบ่ว่าแต่เขาห้องแล้วอยู่หั่นละรถ
แม่นบ่
เออบ้านเลขที่
เรามาอยู่บ่
เออมันหมานครับมันหมาน
เอาบ่มาจังได๋
เอาบาท ได้กันบ่ว่าบาทนี่ได้กันแล้วยังยากไปส่งกันบาท
เจ้าขาดจำร้อยร้อย
เออ ได้กันแล้วบ่พ่อ
ยังอีกร้อยนึง
บ่
เขาจะ
พอไปเฮ็ดใบร้อยเดียวเลยบ่ให้ก็บ่เอามันละ
เออ คือว่าสิแก้ไปส่งหน้าอยู่ซั่น
โอ้ยแล้วเต้าแล้วเว้าเอง
บ่ว่างเด้ เราเอาเองเลย
แล้วเว้าเองเออเองเลย
ขอร้อยเดียวบ่ได้ เออ
ขอไปเฮ็ดใบพัน
ขอร้อยเดียวไปเฮ็ดใบบ่ได้เลย
เออบ่ได้ก็บ่ซื้อกันละ
บ่ได้บ่ได้กันเลย
เออ
ตัวนี้บ่นี่
แม่นครับ
ห้องเท่าใดนี่
หม่อมสิให้เพิ่นสิบเอ็ดกับร้อยหนึ่ง
สิบเอ็ดกับร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนี่คือขอไปเฮ็ดใบ
แม่น
บ่ได้
แม่น
บ่ได้ก็เลยบ่ได้กันเลย
แม่น
วางเสียกเลย
เออบ้านเสียกรถ
เออเอาเอาขอบขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ จ่ายจ่ายจ่าย
เอามาดิ พ่อกับลูกเลยยังกี่ไรก็ต้องได้สองขวดเด้คาราบาว แทงสองขวดนึงตายเลย
โอ้ยบ่ได้กันบ่พี่น้องเอ้ยไปละหันหลังไปแล้วบัดนี้ตัวนี้บ่ครับพ่อนี่
เออตัวนี้ล่ะตัวนี้
เท่าเท่าใดครับดิ
ต้องเห็นหาร้อย
สิบเอ็ดห้าร้อยยังบ่ได้กันบ่
ได้แล้ว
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 โอ้เรียบร้อยแล้ว ครับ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 
เปิดเส้าสองเด้อบาทนี่เปิดเส้าสองบาท
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเฮ็ดปัวก็ขายพับบาทนี่เบิ่งเอาโลดโลเท่าใดครับนั่น
สองร้อยสามสิบจ้ะ
สองร้อยสามสิบ
เก้าบาทผมมีไหม
บ่บาทนี่
เขาเอาอยู่สิบเอ็ดแต่ว่าให้เจ้าไปเฮ็ดไปเอา
เออเฮ็ดใบเอาเด้อ
เฮ็ดไปเอาอีแม่โอ้ยเฮ็ดรถแบบสี่สิบบาทนี่เออรถไป
เอา ได้บ่ได้บ่ได้อยู่บ่ครับนี่ได้กันบ่นี่
ได้อยู่กำลังใจ
ได้สี่สิบบาทเพิ่นไปเฮ็ดไปเอา
เออ เฮ็ดใบเอาแม่นบ่
กะหากะหาแล้วเนาะ
ผู้ใดซื้อย่ายบ่ซื้อ
ท่านเราบ่ได้เฮ็ดจักบาท
ตัวใดครับนี่
แม่นบ่ นั่นนี่
เท่าใดล่ะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ไปไปไปเฮ็ดเอาบ่เฮ็ดไป
ได้กันแล้วพี่น้อง
เอาขันอยากขายนั่น ยากให้มันหน่อย
สิบเอ็ดสิบเอ็ดพี่น้อง นี่ครับ
ตัว
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับนี่
ไปบอกว่าหนูก็เลี้ยง
ไปห้าสิบบาท
มันบ่รู้มันบ่ขายง่ายยาก
ห้าสิบบาทได้แล้วไปเฮ็ดไปเพิ่นให้ห้าสิบบาท
เออได้กันบ่
อีหยัง
ได้กันบ่พ่อใหญ่ได้เรียบร้อยแล้ว เออค่าใบเท่าไหร่ครับนี่
ค่าไปห้าสิบ
ร้อยเดียวนั่น
บ่เขาจะไปเฮ็ดเอาดอกกันทีว่า
เอาเอาเอา
ไปเฮ็ดเอา
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ